กลับมาพร้อมกับเบื้องหลังนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้ครับ Sorry I Love You
บอกเลยนะว่าฉากนี้เนี่ยแฟนๆของแกงส้มธนทัศน์แล้วก็ไนกี้นิธิดลเนี่ยนะคะ จิกหมอนรอกันแรงๆได้เลยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> เขาอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ แต่เขาจะขนาดไหนไปดูเองดีกว่าค่ะ
ทำเอาหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ต้องมาออกแรงว่ายน้ำกลับไปกลับมาอยู่ในสระอยู่หลายรอบเลยทีเดียว เมื่อต้องมาเข้าซีนร่วมกับหนุ่มไนกี้นิธิดลซึ่งเป็นฉากที่กันตะสอนจากเทพว่ายน้ำและเมื่อสองหนุ่มมาถึง location ก็ไม่รีรอค่ะ ขอรุดลงสระน้ำอย่างทันทีทันใดแม่จะฟิตไปไหนคะพ่อคุณ
สูงอย่างงี้อย่างงี้ตีขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับตีไปตีไป ตีตีตีนะครับ เมื่อยแล้วพี่ ขาตึงตึง
ขาตึงๆไอ้ตรงเนี้ยก็ตึงๆ ตรง
เต่งแล้วพี่เต่งแล้วเต่งแล้ว น่องน่องน่องคิดไปไกลอีกแล้วโอ้
นี่ขนาดโหมแรงวอร์มกันจนเหน็ดเหนื่อยก็ยังจะมีอารมณ์ขันกันอีกนะคะเนี่ย และเมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงก็ต้องขอปรบมือดังๆให้กับหนุ่มแกงส้มเขาละค่ะสำหรับความทุ่มเทของเจ้าตัวที่ว่ายน้ำไปมาอยู่หลายครั้ง พร้อมทั้งยังต้องถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกและความต้องการของตัวละครไปด้วยแม่ชนะเลิศไปเลยจ้า แต่ในขณะที่น้องแกงของเรากำลังขมักเขม้นกับการแสดง ด้านพระเอกหนุ่มไนกี้ก็ดูท่าจะมีความสุขมากซะเหลือเกิน
เริ่มช้าลงเรื่อยๆครับหมดแรง
ไนกี้คะพระเอกตัวจริงเนี่ยเขาต้องรีบกระโดดลงไปช่วยไหมใช่หรอคะไงมายืนยิ้มหัวเราะเยาะแบบนี้เนี่ย แต่งานนี้หนุ่มแกงส้มเขาไม่ยอมถูกเยาะเย้ยอยู่ฝ่ายเดียวหรอกค่ะคุณผู้ชม เลยขอแก้เผ็ดแบบจัดหนักจัดเต็มเอาคืนบ้าง
เล่นลิ้นด้วยครับ ฝึกไว้พี่ฝึกไว้ love scene แต่ตรงนี้นั่งค่อยๆ
อุ๊ยตายตาย คุณน้องขาเล่นแบบนี้เนี่ย คุณพี่ว่าแฟนคลับจิกหมอนขาดกันไปหลายใบแล้วนะคะ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพื่อนเท่า น แต่มันเกินห้ามใจ
ซีนที่เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าต้องอยู่ในน้ำเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ่ะ
ผมแบบแล้วก็ว่ายไปว่ายกลับว่ายไปว่ายกลับอยู่เงี้ยตลอด
ใช่วันนี้แบบว่าเยอะนะวันนี้เราถ่ายซีนว่ายน้ำกันตั้งแต่เช้าเลยจนถึงตอน
ใช่ นี่บ่ายๆเลยเนี่ยเมื่อกี้มี
นี้
love scene เบาๆนะฮะโดนพี่ไนกี้ผายปอดนะฮะ
อุ้ย อุ้ยยังไงดีเมื่อกี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
<laughs> บอกเลยว่าจากเทพลิ้นยาวครับ
รุนแรงอ่ะไปบอกเขาทำไมตัวจะบ้าเหรอก็ยังไงก็ขอฝากด้วยกันนะครับกับ Sorry I Love You นะครับซีนนี้ก็เหนื่อยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันกับ Sorry I Love You ครับผม
ใช่ ติดตามกัน ครับ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
ชอบตรงที่ลิ้นมาเมื่อกี้เลย
ไอ้หนูชอบตรงนี้
ฮะรูปไลท์เหรอ
ใช่
อ๋อไหนยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
ยืนนิ่งมากยืนนิ่งมาก
<laughs> กำลังชอบ <laughs> กำลังเคิร์ฟ
<laughs> เพลินเลย
น่าติดตามนะฮะแล้วก็ว่าสรุปแล้วเขาจะผายปอดกันจริงไม่จริงไม่รู้เมื่อกี้ภาพตัดไปก่อน
ค่ะ เมื่อกี้แบบอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นน่ะ
แต่เห็นแกงส้มเผยปากรับแล้วนะ <laughs> นิดๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวไว้ติดตามกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร
อ้าปากนิดนึง ค่ะ Sorry I Love You นะคะทางช่องวันนั่นเอง